ทำคลิปสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Blackman go ดีไหมเนี่ย ไม่ต้องเล่นหรอกเนาะ นี่ดูนะ เห็นไหม เล่นคือดิ ไม่ต้องลงมานี่นะ นี่เกมนี้ เนี่ยเกมนี้มีสองอัน ก่อนอื่นเนี่ยให้เราเนี่ยเข้าตรงนี้ Play Store พอเข้าเสร็จแล้วให้เราเขียนว่าบล็อก คำแรก เอ้ยคำที่สองนี่เข้าไปเลย ก็จะขึ้นอย่างนี้ ให้เราเนี่ย กดตรงนี้เลยตรงนี้ กดตรงรูปแล้วมันได้ แล้วมันก็จะเขียนเห็นไหม นี่ จะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเป็นเกม Blackman go จะเป็นอย่างนี้ กดตรงนี้ ทีนี้ ให้เรากดตรงนี้อันเดิม นี่คือผม บอสซัมบับเบิ้ลบัตเตอร์ครับเฮ้ย งั้น เราขอตัดไปใน เกม Blackman go กันเลยนะครับ โอเค งั้นตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะ ให้เราเนี่ย อันนี้ มันจะมีกิจกรรมอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมคุยกับน้องปาล์มก่อนนะครับ นี่คือความส่วนตัว งั้นเรากลับมาแล้ว งั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย